สวัสดีครับ วันนี้ช่องทำนายฝันของเราขอนำเสนอ อีกหนึ่งฝันที่ควรฝันบ่อยนะครับ ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เพจของเราด้วยนะครับ กดที่ด้านล่างได้เลยครับ ทำนายฝัน ฝันเห็นตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มาก ตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าหา ตัวเงินตัวทองกระโดดใส่ ตัวเงินตัวทองไล่กัด หากคุณฝันว่าเห็นตัวเงินตัวทอง คุณจะได้รับโชคลาภเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในช่วงนี้ชีวิตจะขาขึ้นหน่อยๆ จะได้รับโชคทางการเงินจากเพศตรงข้าม ให้ระวังคำพูด คิดให้ดีๆก่อนจะพูดออกมา ฝันเห็นตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มาก ในช่วงนี้จะได้ติดต่อพูดคุยกับชาวต่างชาติหรือเพื่อนจากต่างถิ่น และพวกเขาจะนำโชคมาให้ ระวังเรื่องคำพูด เพราะอาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง ฝันเห็นตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าหา ระวังทรัพย์สินของคุณจะเสียหาย ระวังเรื่องสุขภาพคนในบ้าน และระวังจะถูกเอารัดเอาเปรียบ จากคนที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน ฝันเห็นตัวเงินตัวทองกระโดดใส่ สิ่งที่คุณตั้งใจคิดตั้งใจทำไว้ อาจจะยังไม่สำเร็จทันที แต่จะได้สิ่งที่ไม่คาดหวังมาแทน คอยระวังจะถูกเพื่อนหักหลัง พูดจาต้องระวัง เพราะจะมีคนคอยใส่ร้ายคุณอยู่ตลอดเวลา ฝันเห็นตัวเงินตัวทองไล่กัด ระวังจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับคนในบ้านของคุณ อาจจะถูกเพื่อนที่ไว้ใจหักหลัง โชคลาภในช่วงนี้จะมาจากที่ไกลตัว เลขนำโชค หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หนึ่งสามเจ็ด สามสี่หนึ่ง สองสามเก้า สามห้าหก ขอขอบคุณมากครับที่รับชมช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ